ปาล์มเพิ่งปลูกได้หนึ่งเดือนนะครับมีวิธีดูแลยังไงมาฟังครับปาล์มลงลุ่มได้หนึ่งเดือนพอดีนะครับสามารถใส่ปาล์มดีได้เลยครับหลังจากที่ใช้ปาล์มดีรองก้นลุ่มมาแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นปุ๋ยอื่นก็ตามพอครบหนึ่งเดือนนะครับสามารถใส่ปาล์มดีได้เลยเพื่อให้ต้นนะครับได้รับธาตุอาหารอย่างต่อเนื่องช่วยขยายรากนะครับทำให้ต้นเจริญเติบโตได้เร็วและถ้ารากเดินดีรากขยายดีปาล์มก็แข็งแรงและก็สมบูรณ์ได้เร็วปาล์มดีนะครับจะมีธาตุอาหารครบซึ่งใครที่ใช้ปาล์มดีนะครับไม่ต้องเติมปุ๋ยอื่นเลยครับสามารถใช้ไปยาวๆได้เลยครับแล้วก็ใช้สูตรหนึ่งนะครับไปจนกว่าปาล์มจะไหวทลายได้และคอยสลับกับสูตรซ้อนนะครับตัวนี้เลยครับตัวเพิ่มผลผลิตหรือก็คือตัวบำรุงพ่นบำรุงทลายช่วยในการออกดอกได้ดีนะครับช่วยในการสร้างแป้งสร้างน้ำมันแล้วก็ทำให้ทลายหนักแล้วก็ช่วยให้เปอร์เซ็นต์น้ำมันดีครับในการใช้ปาล์มดีในช่วงปาล์มเล็กวิธีโรยง่ายๆครับใช้แค่ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับ เพิ่งฉีกทุ่งเลยนะครับ อืม แล้วก็ตักหนึ่งเดือนนะครับไม่ใช้ไม่เยอะประมาณนี้ได้เลยครับ ครึ่งช้อนโต๊ะไม่มากนะครับ น้อยๆก็ได้ครับ ในช่วงหนึ่งเดือนนะครับอาจจะใช้ไม่ถึงครึ่งช้อนให้ดูอายุปาล์มเป็นหลักนะครับพออีกหนึ่งถึงสองเดือนต่อไปเราก็ใส่แค่ครึ่งช้อนเหมือนเดิมครับ แต่อาจจะเพิ่มมานิดนึงให้แล้วนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดตามความเหมาะสมของปาล์มครับและโดยให้ห่างจากต้นประมาณหนึ่งคืบนะครับเป็นนี้เลยครับวัดวัดจากต้นประมาณหนึ่งคืบแล้วก็โรย ได้เลยครับ เพื่อช่วยให้รากนะครับมากินอาหารเพื่อให้รากขยายแล้วก็ได้โตเร็วแข็งแรงนะครับใครที่ใช้อาหารพืชปาล์มดีนะครับบอกเลยว่าดูแลปาล์มง่ายแน่นอนหรือว่าพี่ๆเกษตรกรท่านไหนนะครับสงสัยตรงไหนสามารถทำกันมาได้นะครับบอกเลยว่าเรื่องปาล์มดีและก็ปาล์มไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อดูข้อมูลปาล์มดีก่อนใครผมเตปาล์มดีครับ